สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด จาก Line TV นะครับเห็นมีคน สอบถามมาเยอะมาก เอาเป็น ง่ายๆนะครับเอาน้ำตากามเทพละกันเนาะ เราก็เปิดเข้าไปในเว็บธรรมดานะครับแต่ว่าเราต้องมีนะครับ IDM ตัวนี้ก็ได้ครับนะ ตัวนี้ก็ได้ครับง่ายๆตัวไหนก็ได้ครับที่แต่แนะนำว่าถ้าคุณเจอล่าสุดก็จะดีมากครับผม แล้วก็เอาเป็น ลองเดี๋ยวผมขอดูตัวอย่างก่อนนะครับว่าตัวอย่างมันจะเป็น m3u8 เป็น ts หรือเปล่าถ้าเป็น T ได้สอนมันจะได้ไม่ ผิดลิขสิทธิ์หรืออะไรจนเกินไปนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับเจตนาที่มาสอนนี่คือ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับไม่ได้จะเอาไปเป็นการซื้อขายหรือละเมิดลิขสิทธิ์แต่อย่างใด แต่ให้ทุกคนรู้ไว้ว่ามัน ท่านสามารถเอาวิธีนี้เป็นวิทยาทานได้ครับผม ซึ่งตอนนี้ผม อยู่อเมริกาเหมือนเดิมแล้วก็ใช้โฮล่าครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ไทยครับเลยต้องใช้ตรงนี้ในการที่จะเปิดมันเลยช้าๆหน่อย โอเคครับอันนี้เป็น TS เหมือนกันนะครับจะยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันเนาะ ง่ายๆ คือหลักการง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมุติเรามี IDM ใช่ไหมครับมันจะขึ้นปุ่มนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ขึ้นปุ่มนี้ขึ้นมาปุ๊บเรากดตรงนี้ คือพอเรากดเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเห็นตรงนี้ไหมครับ TS file 39 วินาทีถ้าสมมุติว่าเป็นหนังหรืออะไรมันก็จะขึ้นตามเวลาที่ไฟล์หนังเขาเล่นนะครับแล้วก็คลิกตรงนี้ไป เสร็จแล้ว ถึงคลิกตรงนี้ไปเราจะไม่สามารถโหลดได้ครับเพราะว่า m3u8 ที่ Line TV เขาทำไว้มันเขาล็อกไฟล์ไว้ครับคือไม่เชิงว่าล็อกคือเขาไม่ได้ให้ไฟล์ที่ เต็ม URL อะครับก็คือว่าเขาไม่ได้ใส่ URL ของไฟล์ไว้เพราะฉะนั้นเวลาเราโหลด IDM ก็ไม่สามารถที่จะไปเจอไฟล์ได้ เราก็เลยต้อง เนี่ยครับเราก็เลยต้องก๊อป URL ข้างบนเนี่ยครับก๊อปไปเลยนะครับก๊อปทั้งหมดเลย คลิกขวาครับ Copy ครับผม เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเวลาคุณกดมันจะโหลดไม่ได้ครับ จะขึ้นอย่างนี้นะครับโอเค เราก็ก๊อปเสร็จแล้วไปวางด้านบนครับ แล้วก็นะครับวางในโครมธรรมดานะครับ เราจะได้เป็นไฟล์ m3u8 มาใช่ไหมครับ โหลดคอมผมช้ามาก ครับนี่ครับ m3u8 ใช่ไหมครับโอเค เราได้ m3u8 มาเสร็จแล้ว เราก็จะคราวนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแก้ m3u8 ครับ ก็คือเราจะต้องแก้ m3u8 ให้มันมีคือมี path ของไฟล์อะครับ คือจะได้บอก m3u8 ว่าไฟล์อยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็เข้าไปแก้ไฟล์ m3u8 เลย แล้วว่าที่สำคัญที่สุดคือสคริปต์ในการที่จะ สคริปต์ถ้าคุณใช้ FFmpeg เป็นนะครับ เราก็ต้อง ใช้ FFmpeg ในการที่จะ download ไฟล์ลงมาจากเซิร์ฟเวอร์ อันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ลำบากนิดหน่อยเนี่ยครับ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวา แล้วเราก็คือแนะนำนะครับ โหลด Notepad++ มาด้วย มันจะสะดวกมากครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็เปิด edit เลยนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะ ก็คือว่าเราก็จะมีการที่เข้าไปที่ที่เดิมครับ แล้วก็กดปุ่มเดิมนะครับ แต่คราวนี้ ให้เราเลือกไฟล์ถัดมาจาก 39 วิอันหนึ่งครับผม ไฟล์นะครับที่ขึ้นว่าเป็น 3.177 เมกอะไรเงี้ยครับ ที่มันมีไฟล์เราก็เลือกอันหนึ่งก็ได้ เสร็จแล้วเราก๊อปทั้ง URL เนี่ยครับทั้งหมดเลยก๊อปนะครับ Copy ครับผม แล้วก็ มาเปิดหน้าอันใหม่ครับ สร้างไฟล์ใหม่ แล้วก็วางครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้คือที่สำคัญมากๆ คือเนี่ยครับเป็นโค้ดของไฟล์หนัง ที่มันจะต้องต่อ คือนี่คือ part ของไฟล์ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าที่ Line มันใส่เข้าไปใน M3U8 มันไม่ครบครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะโหลดได้ สิ่งที่เราทำก็คือ copy หลังจาก .ts ทั้งหมดนะครับ copy ตรงนี้ แล้วก็มาที่นี่นะครับ เรากด Ctrl F หรือ เนี่ยครับ หรือว่าเราใช้คำว่า search แล้วก็ replace ก็ได้ครับ เสร็จแล้ว ช่อง คำว่า find what มันแปลว่าหาอะไรครับ เราใส่ .ts ลงไป และช่องที่ 2 replace with มันแปลว่า คุณจะใส่อะไรเข้าไปแทน เราก็ใส่ .ts แล้วก็ตรงนี้ครับทั้งหมด แล้วกด replace all นะครับปึ๊บ ไฟล์ก็จะมีพวกนี้แหละ แต่ว่ายังไม่หมดครับ เพราะว่าข้างหน้าไฟล์มันยังไม่มี URL เลย เราก็เลยต้อง copy ไฟล์ตรงนี้ไฟล์นะครับ จนถึงก่อน underscore แล้ว copy ไป คำว่า find what เราก็ใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ URL ที่เราเพิ่ง copy มาเมื่อกี้ครับ แล้วก็ copy ตั้งแต่ข้างหน้า จนถึง เนี่ยครับก๊อปเลย แล้วเราก็มาคำว่า replace with นะครับ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นเราก็กด replace all ครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ไฟล์ทุกไฟล์มีครบแล้ว เพราะฉะนั้น m3u8 นี้สามารถใช้ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา m3u8 ตรงเนี้ยไปโหลดผ่าน FFmpeg ที่ผมมีให้ได้ แต่ผมจะทำให้ดูเลยละกันจะได้ง่ายๆ คือเนี่ยครับ คุณก็ copy ไฟล์ m3u8 ที่คุณแก้เสร็จแล้ว คุณก็ปิด ผมจะตั้งชื่อไว้นะครับ <coughs> คือที่จริงแล้วครับ มันมีเทคนิคของมันอยู่คือว่าคุณนี่คือโค้ดของผมนะครับ แต่ว่าโหลดมามันจะเป็น TS ซึ่งถ้าหลังจาก TS ท่านจะสามารถใช้ ถ้าท่านรู้มีความรู้ด้าน FFmpeg ท่านก็สามารถไปแปลงเป็น MP4 ได้ทีหลัง หรือถ้าท่านอยากจะทำให้มันเป็น MP4 ไปเลย ผมก็จะทำให้ดูครับ ผมก็จะใช้โค้ดนี้กัน แต่ว่าเราตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ว่าจะให้มันออกเป็นไฟล์อะไร เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ก็คือชื่อไฟล์ของ m3u8 แล้วเราจะตั้งครับเราตั้งว่าอะไร ผมจะตั้งตรงนี้ว่า test แล้วกันนะครับ test อ๋อผมมีลบอันเก่าทิ้งก่อน ก็ test ก็มาแก้ไฟล์ตรงนี้เป็น test นะครับ แล้วเวลาเซฟไฟล์ เวลาเราเซฟสคริปต์ให้เซฟเป็น cmd นะครับโอเคครับ เราได้เป็นไฟล์ download .cmd นะครับ เราจะเปิดขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็เริ่มโหลดแล้ว ตอนนี้นะครับ ไฟล์ก็จะเริ่มโหลดออกมานะครับ ฟึบฟึบ10 เมก 11 เมกนะครับ แค่นี้เราก็โหลดได้มาไฟล์เป็น MP4 เรียบร้อยจาก Line-TV ครับผมผมจะเปิด test ให้ดูนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จก่อน FFmpeg นี่ท่านสามารถโหลดจากเว็บมาแก้ได้เลยนะครับ นี่ครับ โหลดเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็จะกลายเป็นนี่ครับ ไฟล์นี้ test MP4 ครับ เมื่อกี้ trailer ที่เราได้มาใช่ไหมครับ ก็ได้เป็น MP4 ไปเลย เห็นไหมครับ 1080p ครับผม ต้นฉบับไฟล์
เตรียมพบกับงานแต่งงานที่ดุที่สุด
เจ็บนะคะคุณชาวี
ของที่มันเข้ากันไม่ได้ มาฝืนให้มันอยู่ด้วยกันมันก็เจ๊ง
เดือดที่สุด
ครับ 1080 ครับ MP4 เรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเลยครับทานสคริปต์ผมเอง คืออันนี้เอาแค่สอนเป็นวิทยาทานนะครับ ถ้าอย่าทำไปในการค้าเด็ดขาด เพราะว่าผมแค่ทำให้ดูเฉยอีกอย่างนะครับ คือ m3u8 โค้ดที่อยู่หลังเนี่ยนะครับ โค้ดตรงนี้ครับจะเปลี่ยนตลอด เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเปิด คือโค้ดตัวนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณสักชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าหลังจากชั่วโมง2ชั่วโมง ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไม่ได้ มันจะแก้ไม่ได้นะครับ ท่านก็ต้องไปทำเหมือนเมื่อกี้ก็คือได้โค้ดใหม่มาแล้วมาเปลี่ยนแก้ m3u8 ใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับผม เพราะฉะนั้นผมบอกไว้ก่อนเลย อันนี้คือแสดงให้ดู มันเป็นแค่วิทยาทานนะครับ ไม่มีการทำไม่มีเจตนาเพื่อจะทำเพื่อละเมิดลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ท่านคำนึงตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สคริปต์แล้วก็ ไฟล์สคริปต์แล้วก็ สคริปต์ที่ผมทำแล้วก็ไฟล์อันนี้ไว้ให้ตรงข้างล่างนะครับของ YouTube แล้วก็ ท่านสามารถโหลดไป test ไปเล่นกันได้ตามสะดวกครับ ขอบคุณครับผม